เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 30 ข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารก็ดังขึ้นพร้อมๆกัน เงินเดือนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว แววตาของกิฟต์เปล่งประกายขึ้นมาทันที เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแอปธนาคาร กดดูยอด แล้วอมยิ้ม
ไป พรุ่งนี้เราจะกินชาบูหรู ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ แล้วก็สั่งของในตะกร้า Shopee ที่ค้างไว้
เช้าวันถัดมา เธอกับเพื่อนๆ กินชาบูบุฟเฟ่ต์แบบพรีเมียม จิบชานมไข่มุก ช้อปปิ้งเดินห้างกันจนหมดแรง เสียงรูดบัตรดังแกลกอย่างภาคภูมิใจ 3 วันถัดมา แอปธนาคารที่เปิดอีกครั้งด้วยความไม่มั่นใจ เธอค่อยๆเลื่อนดูยอดคงเหลือ แล้วนิ่งไปสักพัก
เออ เรายังไม่จ่ายค่าบัตรเครดิตเลยนี่นา ค่าเช่าห้องล่ะ อินเทอร์เน็ต มือถือ ประกันสุขภาพ โอ้ย
เธอกุมขมับ กินมาม่ารสต้มยำอยู่หน้าคอม พร้อมพึมพำกับตัวเองว่า
เดือนหน้าเราจะวางแผนการเงินใหม่แน่นอน
แต่เธอก็พูดแบบนี้ทุกเดือน
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องยายด้วยนะคะ